ลูกค้าหลายคนนะครับผมกำลังกังวลว่าจะเอา iPhone สิบสาม Pro หรือ iPhone สิบสาม ธรรมดาดีนะ แล้วมันแตกต่างกันยังไงบ้าง วันนี้อาจจะไปเทียบให้ดูเลย สอง เครื่องนี้จะเป็นสีฟ้าเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าเฉดสีเขาจะแตกต่างกันนะ ต่อไปมาดูที่กล้องนะครับผมรุ่น สิบสาม Pro จะมี สาม กล้องนะ ส่วนรุ่นธรรมดาจะมี สอง กล้องนะครับสำหรับขอบนะครับผมก็จะแตกต่างกันแบบนี้เลย ส่วนตัว Pro อ่ะเขาจะเป็นแบบเงาๆแบบนี้เลยแอดก็จะให้ดูรอบตัวเครื่องเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่จะเป็นเครื่องขายที่ร้านนะทุกคนใครที่สนใจเครื่องนี้ก็ทักทาง inbox ได้นะ การ touch ของหน้าจอนะครับผมหรือว่าแสงหน้าจอการให้เฉดสีก็จะประมาณนี้เลยนะ แทบจะใกล้เคียงกันเลยนะแอดรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันมากๆเลยดูนะ แสงก็สุดเหมือนกันเลยนะ เปิดนี่ two-tone เหมือนกันเลยลองปิดดูก็เหมือนกันเลยนี่ความแตกต่างเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกเป็นรุ่นไหนนะ เดี๋ยวไป test กล้องให้ดูนะ ก็เปิดกล้องขึ้นมาเลยนะครับผมก็แบบนี้เลยนี่สองเครื่องนี้แอดเช็ดเลนส์แล้วนะเนี่ยทั้งสองรุ่นเลยเช็ดเลนส์เรียบร้อยแล้ว ก็ลองถ่ายคูณหนึ่งดูก่อนนะครับ ก็เริ่มถ่ายกันเลยนะ รูปกล้องคูณหนึ่งก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูเลนส์ ศูนย์จุดห้า เลยนะทุกคนหรือว่าเลนส์วายของเรานะครับ กดถ่ายได้เลย ดูรูปได้เลย ก็จะออกมาประมาณนี้เลย จากนั้นก็ไปที่คูณสามนะ ส่วนตัว สิบสาม จะไม่มีคูณ สาม ก็เลื่อนแบบนี้ได้เหมือนกัน กดที่คูณ สาม กดถ่ายได้เลย ก็จะประมาณนี้เลยออกมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ไปถ่ายที่คูณ ห้า กันนะ เพราะว่าตัว สิบสาม เนี่ยเขาสูงสุดได้แค่คูณ ห้า นะ ก็กดคูณ ห้า เท่ากันเลย เรียบร้อยเทียบกันดูก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน ทีนี้ก็ไปลองสูงสุดเลยคูณสูงสุดแต่ละรุ่นเรียบร้อยเอาเทียบกันดูว่าสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจ สอง รุ่นนี้นะ รุ่น iPhone สิบสาม Pro ตัวนี้นะก็จะมีเฉพาะเครื่องมือ สอง นะครับผมส่วนตัว สิบสาม ธรรมดาจะมีทั้งเครื่องมือ หนึ่ง และมือ สอง นะครับ iPhone สิบสาม เครื่องมือ หนึ่ง นะครับผมก็ผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนแล้วนะ เดือนละ สองพันสามร้อยสามสิบ บาท ส่วนถ้าเป็นมือ สอง นะครับผมผ่อนนานสูงสุด หก เดือนนะ เดือนละ สามพันสี่ร้อย บาทนะครับส่วนรุ่น iPhone สิบสาม Pro นะครับจะมีเฉพาะเครื่องมือ สอง นะผ่อนนาน หก เดือน เดือนละ สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับ